สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 19 มีนา 65 นะคะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าค่ะ 7 โมงเช้านะคะ พามาชมบรรยากาศหลังฝนตกค่ะ นี่เป็นดอกไม้นะคะ ดอกเล็บมือนาง ก็เป็นดอกลีลาวดีค่ะ นี่นะคะ ดอกไม้สวยๆตอนเช้าค่ะ กับบรรยากาศสดชื่นนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโคกหนองนานะคะ สวนป้าอาลีแล้วก็ลุงทวีศักดิ์ค่ะ นี่ก็มีเถียงนาน้อยนะคะ ตอนเช้าๆป้าอาลีกับลุงทวีศักดิ์ก็จะนั่งกินกาแฟตรงนี้ค่ะ โอ้รับอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้านะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ โคกหนองนานะคะ ปลูกกล้วยซะส่วนมากนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ ปลูกแตงโม ปลูกฟักทองนะคะ ดอกไม้สีชมพูอ่อนๆบานตอนเช้า สวยงามมากเลยค่ะ ก็ตรงนี้ก็ครึ้มมาหลายวันนะคะ พื้นที่อุทุมพรนี้ก็เพิ่งจะตกเมื่อวานค่ะ เช้านี้ก็บรรยากาศก็ยังครึ้มๆอยู่นะคะ นี่ก็วัวพ่อนะคะ ตอนเช้าพ่อก็จะมาปลุกวัวที่ทุ่งนานะคะ นี่ให้วัวกินหญ้า บ่าย 3ค่ะ ก็ถึงจะมาเอาวัวเข้าคอกนะคะ ตรงนู้นก็เป็นนาเพื่อนบ้านนะคะ ผูกวัวเหมือนกัน วัวเต็มท้องทุ่งนานะคะ วิถีชีวิตของชาวบ้านที่ศรีสะเกษนะคะ เลี้ยงวัวนี้ก็เป็นเงินเก็บค่ะ เวลาขายก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน เอามาหมุนเวียนในการทำไร่ทำนานะคะ บรรยากาศตอนเช้าเสียงนกร้องเจี๊ยวจ้าวเลยนะคะ ตอนนี้ 7:30ค่ะ แดดเริ่มออกนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ